สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูวิธีการ แก้ไขรูปในปก SAR ของโรงเรียนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เมื่อคุณครูทุกท่านได้ปก SAR ไปแล้วนะครับ เป็นไฟล์ PowerPoint นะครับสำหรับคนที่ใช้ Photoshop ไม่เป็นนะครับ ก่อนอื่นก็มาคลิกที่รูปครับ คลิกที่รูปเดิมนะครับ จากนั้นกดปุ่ม delete ครับ ปุ่ม del นะครับ ปุ่ม delete นะครับ กด 1 ครั้ง จากนั้นจะปรากฏดังรูปนะครับ จากนั้นคลิกที่ตัววงกลมสีเทาๆนี้ 1 ครั้งนะครับ จากนั้นก็ให้เราไปเลือกรูปนะครับ ที่เราจะนำมาใส่แทนนะครับ แล้วก็กดแทรกไปนะครับ รูปก็จะปรากฏมานะครับ อีกภาพหนึ่งก็ทำเช่นกันนะครับ คลิกที่รูป จากนั้นกด delete นะครับ แล้วคลิกที่สีเทา1ครั้ง แล้วก็เลือกรูปที่เราจะนำลงมาแทนได้เลยนะครับ ครับ จากนั้นเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ต่อไปการเซฟนะครับ ให้ไปที่ไฟล์นะครับ ไฟล์แล้วจากนั้นไปที่ส่งออกนะครับ จากนั้นเลือกที่เปลี่ยนชนิดชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็เลือก PNG นะครับ ตัวนี้นะครับไฟล์ PNG นะครับ Portable Network Graphic นะครับ เลือกจากนั้นบันทึกเป็นครับ จากนั้นเลือกที่ Save นะครับ เลือกที่ Save ที่เราจะหาเจอนะครับ แล้วก็กดบันทึกครับ จากนั้นจะถามว่าสไลด์ใดที่คุณต้องการส่งออกนะครับ เลือกสไลด์นี้เท่านั้นนะครับ จากนั้นก็ไปดูที่เราเซฟนะครับเมื่อกี้นะครับ คือไฟล์ตัวนี้นะครับ SAR ปก SAR นะปกหน้า SAR 63999 ที่ผมเซฟนะครับ เราก็จะได้รูปมาใช้ประกอบทำปก SAR แล้วนะครับ ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กระบวนการทำปก SAR นะครับผม